นี่นะผมร้านค้าโมโคแฟนตาซีก็ได้เข้ามาแล้วนะผมมาดูกันว่าพี่จะหมดคาตานะเอ้ยพี่จะหมดกี่เพชรสำหรับคาตานะใหม่นะครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านนั้นด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXDGamer นะครับ โอเคผมวันนี้มันก็มีกิจกรรม ที่เข้ามาใหม่ก็คือคาตานะนะครับผมคาตานะ กิจกรรมใหม่แต่คาตานะเก่านะครับผมเออแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะผมพี่ก็ขอดูวันนี้ก่อนแฟชั่นใหม่ กิจกรรมนี้พี่ก็ยังไม่สุ่มนะผมสำหรับใครที่สุ่มแล้วก็ เราจะมาหลายวันแล้วแหละนะผมก็ใครยังไม่สุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะผมแต่พี่ยังไม่ได้สุ่มเลยนะผมโอเคไปดูกิจกรรมอีกกิจกรรมนึงกันดีกว่านะครับผม อ่าอ่า มันเป็นกิจกรรมที่อยู่ในเว็บนี้ไงนะครับผม นะครับโมโคแฟชั่นนะครับไป นี่ เฮ้ย มันเอาท่ามารวมกับคาตานะเลยอ่ะอยากได้สองท่าเลยวะจริง โอ้ย งบหนึ่งหมื่นนะครับผม คือมันเอาท่ามารวมกับคาตานะเลยเว้ย เอานี้แหละคาตานะเพราะพี่ยังไม่มีคาตานะนะครับผม ส่วนท่าเดี๋ยวมันก็กลับมาคาตานะมันก็กลับมาแหละเพราะไม่ใช่ของแรแต่คืออยากได้คาตานะก่อน นะครับ ส่วนนี้มีแล้วอันนี้ก็มีแล้ว แพนด้า นี่ นี่ สอง ก็นี่แล้วกันนะผม โอเคแล้วก็กดถัดไปเลยนะครับผมนี่คือเลือกหกชิ้นนะ ก็กดถัดไปเลยนะครับ ยืนยัน นี่ มันเป็นยังไงอะสุ่มโบนัส สุ่มโบนัสคือฝั่งอ๋อนี่คือโบนัสคือเอาง่ายๆนะครับผมมันก็ไม่ต่างกันเลยเว้ยสุ่มโบนัสกับสุ่มธรรมดา นี่คือสุ่มธรรมดาฝั่งนี้ใช่ปะแล้วก็สุ่มแบบโบนัสฝั่งนี้อ๋อนี่คือสุ่มแบบบวกโบนัสก็คือได้ทั้งสองอันนะครับผมไปนี่คือมันได้ฝั่งนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สุ่มแบบธรรมดาสี่สิบ เอ่ออ๋อ ถ้าสุ่มธรรมดาคือได้ฝั่งนี้อย่างเดียวแต่ถ้าสุ่มแบบโบนัสคือได้ฝั่งนี้ด้วย อยากรู้ท่านี้ว่ามันเป็นยังไงวะ นี่ นะผม โอเคเอาสุ่มแบบธรรมดาแล้วกันนะผมไป เฮ้ยซองยาว หกกล่องแล้ว นี่ มีคนล็อกมีคนล็อก นะครับ โหแม่งโคตรแพงไอเวน ทำไมเราไปโคตรแพงสามร้อยกว่าเลย เฮ้ย ออกแล้วสามร้อย เฮ้ย ออกไว้โพดนะครับผมคาตานะใหม่นะครับผม สรุปคือพี่ไม่ได้ท่าแอะด้านไง อ๋อโอเคครับผมก็ นะครับถ้าใครอยากได้ท่านะแต่มันต้องเสี่ยงจริงอะเมื่อกี้พี่ว่าจะแบบ สุ่มไปจนถึงชิ้นสุดท้ายอะนะครับผมเพราะ ส่วนมากมันจะออกชิ้นสุดท้ายอะนะเออ ก็จะได้กดแบบโบนัสด้วยนะครับผมแต่คือสรุปมันได้ก่อนนะครับผมเลยไม่ได้ เป็นท่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูท่ากันดีกว่านะผมว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ ไม่ใช่ดิมันเต้นยังไงวะท่า โอ้ โอเค ดูนะมันเข้ากับดวงตาเลยเว้ย นะ นะดูดิ มันเข้ากับดวงตาสีฟ้าชุดสีฟ้าหัวสีฟ้าเลย นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดู skin คาตานะกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยขอดู skin เสลียก่อนมันเป็นตัวอะไรวะเมื่อกี้จำไม่ได้ละ แพนด้าใช่ปะ แพนด้า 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 นี่ไง นี่ skin แพนด้า น้อง หมีพูนะผมเอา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  ไปไปดูคาตานะ คาคาตานะนี้ก็กลับมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เป็นคาตานะคอบรานะครับผม มันสามารถสวมใส่ได้ในหน้าล็อบบี้นะครับ ดู
Time to slice and dice.
บอกเลยว่าโคตรเท่ไหม มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับผมสักคาตานะตัวนี้นะครับผม แต่มันเปลี่ยนรูปแบบนะครับผม น่าจะเป็นคาตานะตัวแรกเลยมั้งที่เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นรูปแบบอะนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดู คาตานะทั่วไปมันจะอ่านี่นะผมมันจะไม่เปลี่ยน นะครับผมนี่มันจะเป็นเหมือนเดิม แต่คาตานะอันนี้คือเปลี่ยนเอาง่ายๆคือของคอบรานี่คือเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบทุก ชิ้นเลยนะครับผมเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดเลยนะครับผม กดรับก่อน นะครับ โอเคแล้วก็กล่องนะครับผมเมื่อกี้เป็นปืนซองอ๋อไหนบอกว่าได้หกกล่อง นี่นะครับผมงบหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าสิบนิดๆก็หมดไปประมาณ ห้าร้อยเพชรนะครับผมก็ได้มาเป็นคาตานะนะครับ มันก็หมดไปเยอะนะครับผมเพราะพี่กดสุ่มออก ตอนที่สามร้อยกว่านะครับผมมันเลยหมดน้อยนะครับผมส่วนใครที่หมอตู้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับผมว่าผมหมอตู้ครับผมโอเค
Time to slice and dice.
นะครับ
Time to slice and dice.
กิจกรรม เอ็ม พี นี้ถ้าใครยังไม่สุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกันนะนี่ก็จะหมดเขตแล้วผมเป็น เอ็ม พี อีกเก้าวันนะผมกิจกรรม เอ็ม พี ไฟนะครับผมโอเคตามนี้นะครับตอนนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีบ๊าย บายครับ
Time to slice and dice.
See you again.